เหล็กไหลมันเป็นธาตุทางธรรมชาติค่ะ เหล็กไหลเหล็กมันคือเหล็กค่ะ มันคือธาตุเหล็กชนิดหนึ่งค่ะ คุณเอาเหล็กไหลที่เรียกจากถ้ำก็ดี เสด็จมาจากการเอาดอกบัวไปสังเวยก็ดี หรือจะเป็นในสายของครูไข่ที่อยู่ภาคใต้ก็ดี หรือจะเป็นในสายของภาคกลางก็ดีเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้รู้จักครูบาอาจารย์ที่เขาเป็นจริง ๆ มันเชื่อยาก เพราะเหล็กก็คือเหล็กทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธาตุทางวิทยาศาสตร์ ที่ต่อให้คุณเอาไปตรวจวิทยาศาสตร์ มันก็จะขึ้นว่าเป็นธาตุทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว แต่มันมีพลังจิตของสิ่งที่เร้นลับไปอาศัยวัตถุธาตุเหล่านั้น เหล็กเกิดจากผู้ที่วายชนไม่อยากไปตามกาลเวลา แล้วมีตบะมีอำนาจจิตถอดจิตออกมาได้ก็ไปสิงสู่อยู่ในถ้ำมนุษย์เราน่ะจะไม่เวียนว่ายตายเกิดมนุษย์ต้องมีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเหล็กมันก็เป็นธาตุชนิดหนึ่ง จิตวิญญาณถ้าไม่อยากจะไปอยู่ในภพภูมิที่มันจะต้องไปตามวัฏฏะสงสาร เขาก็ต้องไปแฝงหรือไปยึดติดกับสิ่งที่มันเป็นวัตถุธาตุมันถึงมีผีทางสามแพร่งถึงมีกุมารทองถึงมีฤาษีมีอะไร เพราะเป็นวัตถุธาตุมันคือการโกงอะ Final Destination นั่นเอง คือการโกงการเวียนว่ายตายเกิดชนิดหนึ่ง แต่โกงด้วยตบะและอภิญญา วิธีการเกิดเหล็กไหลมันคือสิ่งนี้ ซึ่งสิ่งนี้มันตรวจพิสูจน์ไม่ได้แล้วคุณมองไม่เห็น มันมีแค่ความเชื่อใจระหว่างคุณกับครูบาอาจารย์ของคุณ กับคนที่คุณเคารพนับถือว่าเขาเป็นของจริงหรือไม่ มันมีแค่ความเชื่อใจ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่พูดไป มันก็เหมือนเป็นสิ่งที่เป็นมิจฉาชีพ แต่มันก็เป็นสิ่งที่มีอยู่จริง